ดูผ่านๆแบบสรุปที่มี 5 นาที 10 นาที ตอนพระพุทธเจ้าประสูติ ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน เป็นซีรีส์การ์ตูนก็ได้ ถ้ามันเป็นชีวิตจริงมันจะยาวเนาะ ก็ให้ดูก่อนอย่างเงี้ยเป็นต้น เราก็จะได้คุ้นนะคะ จะได้คุ้นชิน นะคะ ดังนั้นการศึกษานะในโลกทุกวันเนี่ย อาจารย์มองว่าถ้าเราได้ไปดูซีรีส์เกาหลี หรือหนังแดจังกึม จบ หรือบางคนดูขงจื้อนะ ดูสามก๊กจบ แล้วให้สรุปออกมาทุกคนจะสรุปได้ นั่นหมายความว่านะคะ การดูวิดีทัศน์นะคะ เป็นการ เขาเรียกว่าความจำของสมองเนี่ย มันจะจำได้ง่ายกว่าในตัวละครนะคะ แล้วก็การที่เราอยากจะติดตามตัวละครและชื่ออะไรยังไงอะไรแบบไหนเนี่ยนะคะ เวลาเราจะตอบเนี่ยมันจะง่าย แต่ถ้าอ่านหนังสือเนี่ยเราไม่เห็นตัวละคร ดังนั้นเราก็เอาวิดีทัศน์เนี่ยมาประยุกต์กับการเสริมความรู้ความเข้าใจในตัวของเรานะคะ ทีนี้ถามหน่อย วรรณะทั้งสี่มีอะไรบ้าง มองไปที่กระดาน วรรณะสี่ของประเทศอินเดียมีกี่วรรณะ สี่วรรณะอะไรบ้างคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูทรหรือ <coughs> พวกช่างฝีมือพวกกรรมกรต่างๆนะคะ อสิตดาบสคือใคร คือพระฤาษีหรือนักบวชในสมัยโบราณนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยนับถือมากและเชิญมาเพื่อทำนายพระกุมารว่าพระกุมารจะเป็นอะไร นะ ดาบสทั้ง 8 7 คนเสนอว่ากุมารเจ้าชายสิทธัตถะนี้จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ในคราบเป็นฆราวาสแน่นอนชัวร์ 100% ยกนิ้วโป้เลย แต่อสิตดาบสนี้ คนเดียวที่พูดไม่เหมือนทั้งเจ็ดนะ ท่านพูดว่า เจ้าชายสิทธัตถะจะเป็นพระพุทธเจ้า จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พูดง่ายๆคือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะเป็นนักบวชนั่นเอง พระเจ้าสุโธทนะก็เลยศรัทธาเลื่อมใส อสิตดาบสมาก เมื่ออสิตดาบสพูดมาแบบนั้นก็ใจก็ตกแล้ว กลัวแล้ว กลัวพระพุทธเจ้าจะออกบวช กลัวจะไม่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอย่างเงี้ย กลัวจะไม่เป็นพระมหากษัตริย์ ก็เลยเมื่อพระพุทธเจ้าอยู่ในวังเนี่ย ก็เลยให้คัดแต่คนสวยๆเข้ามา ให้มีตั้งแต่อายุ 11 ปีจนถึงอายุ 15 ปี เลย 15 ปีต้องเกณฑ์ออกจากวังให้หมด ดังนั้นให้เจ้าชายสิทธัตถะได้อยู่แต่กับสาวๆ แรกแย้ม สวยๆ หนุ่มหล่อๆ คนไหนเริ่มมีผมหงอก คนไหนเริ่มมีอะไรเนี่ย ไม่ได้เลย ต้องเกณฑ์ออกจากวังให้หมดเลย ให้เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยหลงไหลอยู่แต่ในรั้วในวัง แล้วก็สร้างปราสาทสามหลังฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนให้เจ้าชายสิทธัตถะอยู่ แล้วก็ประโคมด้วยเครื่องดนตรี ประโคมด้วยการแต่งตัว และบำรุงบำเรอด้วยผู้หญิงมากมาย อยากจะนอนผู้หญิงตอนเช้า 9 คน ตอนเที่ยง 9 คน ตอนเย็น 9 คน กลางคืน 9 คนก็ไม่ว่า ให้แต่สามารถปั๊มได้ก็ได้หมดนะ เนี่ยเห็นไหม บำรุงบำเรอจนเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยไม่นึกอยากจะออกมาในวังเลย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่อยู่มาวันหนึ่งรู้สึกเบื่อ เพราะว่าคนเราเวลามันเสพความรู้แล้วมันอิ่มใช่ไหม มันเต็มก็หนุ่มๆก็อยากหนีเที่ยว แอบหนีเที่ยวออกไปแล้วไปเจอคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชนั่นแหละที่เราเรียกว่าเทวทูตทั้งสี่นั่นแหละ ก็เลยกลับมาก็เลยมาคิดมาก ก็เลยได้หนีออกไปกลางคืนเพื่อที่จะไปบวชนั่นเองนะคะ ดังนั้นอสิตดาบสก็เลยทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะได้เป็นนักบวชและเป็นนักบวชที่ ผู้คนทั่วโลกรู้จักเห็นไหม ผู้คนทั่วโลกรู้จักนั่นเองนะคะ อุทกดาบสและอาลาลดาบสเนี่ยคือใครคือพระอาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะหรือสมณะโคดมหรือนักบวชนะหรือตอนที่พระพุทธเจ้าบวชเป็นพระสงฆ์ธรรมดา ท่านก็ไปเรียนอยู่ที่สำนักของอาลาดาบสและอุทกดาบสจนสำเร็จฌานขั้นสูง แต่ก็ยังไม่พ้นทุกข์ยังไม่รู้จริงเห็นแจ้ง นะจนอาลาลดาบสและอุทกดาบสก็เลยมอบสำนักให้ว่าถ้าแกตายไปแล้วก็ขอมอบสำนักนี้ให้กับเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ แต่พระองค์ก็ไม่เอาต้องการที่จะไปแสวงหาสัจธรรมต่อไปนะท่านก็เลยได้ไปบำเพ็ญทุกขริยานะคะ ไปบำเพ็ญโน่นนี่นั่นจน6 ปีก็ไม่บรรลุไม่สำเร็จนะคะ จนท่านมา รับประทานอาหาร มื้อแรกมื้อนั้นก็คือใครเป็นคนถวายคะ นางสุชาดา เป็นผู้ถวายข้าวมัทุปายาตเมื่อท่านได้ทานข้าวมัทุปายาตเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็มีพละกำลังและท่านก็เลยข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นต้นโพพระศรีมหาโพธิ์ที่นั่นจะไม่มีใครอยู่นะ แต่เดิมเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วมันเป็นผีป่าช้า มันเป็นฝั่งที่ไม่มีคนไปวุ่นวายที่ตรงนั้นนะคะ ท่านก็เลยข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้แห่งหนึ่ง และในค่ำคืนนั่นเองท่านก็ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าก็คือรู้ นะความจริงอันประเสริฐของโลกที่มันซ่อนอยู่นะคะ จนเข้าไปเห็นความจริงก็เลยได้ตรัสรู้ ในความเป็นพระ